เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองและอยู่ในความสนใจของประชาชนอยู่ณขณะนี้เลยนะคะสำหรับกรณีขายอาหารเสริมสินค้าออนไลน์ The Icon Group ซึ่งนั่นทำให้มีจำนวนยอดผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก และนักแสดงสาวมีนพีชญาก็มีส่วนเอี่ยวในคดีดังกล่าวด้วย เนื่องจากเธอดำรงตำแหน่งเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าในเครือของบริษัท The Icon ค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางได้แจ้งข้อกล่าวหาในคดี The Icon Group ในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเหล่าแฟนคลับก็ต่างพุ่งเป้าไปที่เควิน แฟนหนุ่มของสาวมิ้นค่ะ หลังจากที่เขาไม่ได้เคลื่อนไหว หรืออัปเดตใดๆเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นเลย ก็ภาพล่าสุดที่หนุ่มเควินลง ก็เมื่อตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในภาพปรากฏรูปคู่ที่เขาสวมชุดสูทสุภาพ สีน้ำตาลกำลังมอบดอกกุหลาบให้กับสาวมิ้นพร้อมใบหน้ายิ้มแย้มสดใส พร้อมระบุแคปชั่นว่า You and me ด้านแฟนคลับก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ โดยขอให้เควินอย่าปล่อยมือสาวมิ้นและขอให้รักและเคียงข้างเธอตลอดไป รวมทั้งให้กำลังใจนักแสดงสาวผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี พร้อมทั้งขอให้จับมือผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปให้ได้